Nissan NP300 navara 2.5 SL King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2022 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมากๆเลยค่ะ มือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สภาพป้ายแดงเลย แม็กลายสวยติดฟิล์มดำเรียบร้อย ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดี น่าใช้ body สวย รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้านิ่มมากๆ สีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง Standard AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ นี่ค่ะ เลขไมล์แท้เลย การันตีเลขไมล์ให้เลยนะคะ สะดวกสบายในการเข้าออกด้วย cab เปิดได้ค่ะ เข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะ กระบะ cab ข้างหลังก็กว้างนะคะ นั่งสบายที่สำคัญนะคะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหาก เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะ กระบะหลังก็กว้างค่ะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ